อัปเกรด MU-X ด้วยชุดแต่ง Emperor หล่อแค่ไหนมาดูกัน สวัสดีครับ ผมเล็กอีซูซุชุมพรนะครับ วันนี้เล็กจะพาพี่ๆทุกท่านมาดูชุดแต่งของ Isuzu MU-X เป็นของ Emperor มีตกแต่งจากโชว์รูมของเราได้เลย มีอะไรบ้าง ตกแต่งตรงไหนบ้าง มาดูกันนะครับ เริ่มด้วยตัวหนังสือของ Emperor นะครับ เป็นลายนูนใหม่ล่าสุด พร้อมกระจังหน้า สาม ชั้น พร้อมด้วยแถบสีแดงลายล่าสุด ต่อด้วยบัมเปอร์รุ่นใหม่ลายล่าสุดสีดำแดงดุดันไม่เหมือนใคร แผงกันประตูลายใหม่ เอกสิทธิ์ของ Isuzu MU-X สติ๊กเกอร์สะท้อนแสงลายทับทิมหรูหรา ด้วยบันไดข้างครอบใหม่ล่าสุด ส่วนคิ้วล้อดำเงาเพิ่มมิติของตัวรถให้ดูหรูหราและดูดุดันขึ้น เก็บหลังทรงสปอยเลอร์ที่มีขนาดใหญ่สวยงามมาพร้อมกับคาดไฟท้ายของ Isuzu MU-X เสริมความโดดเด่นในมุมมองนะครับ อ่า ตัวนี้มากับด้านท้ายนะครับ มีแกนลายให้เรียบร้อย เสริมความสวยด้วยบัมเปอร์ด้านท้ายที่มีขนาดใหญ่ทั้งชิ้น พร้อมทับทิมสะท้อนแสงเพิ่มความโดดเด่นและสวยงามยามค่ำคืน เป็นยังไงบ้างครับกับชุดแต่งของ Isuzu MU-X ของเรานะครับ ท่านสามารถที่จะตกแต่งรถ Isuzu ได้ที่ อีซูซุชุมพรทุกสาขา วันนี้เล็ก อีซูซุชุมพรขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากครับ